เคไปได้
อ้าวแล้วสบู่อ่ะ
ผมเอาไม้ดูเฉยๆ อือหือ
แกสดน้ำไปด้วยเลยสิ
คุณตาใคร
โอ้โห พอแล้วเด็กหัดมีน้ำหอมเฮ้ยอ้วนไม่เอาแล้วนะอิ่มแล้วนะ
เพิ่งจะเริ่มต้นคลิปเอง
ฮะ
ผมรอดตัวแล้วผมไม่กินเผ็ด
แล้วคุณซื้อมาไหม
ซื้อมาแอค กิน
ซื้อรองเท้าวิ่งมาใหม่เว้ยถ่ายรูปไปอวดเพื่อนๆดีกว่า
ฉันก็ถ่ายด้วยเหมือนกัน
เฮ้ยแถวนี้มีแมลงวันด้วยเหรอ
อุ๊ยแถวนี้มีแมลงสาบด้วยเหรอ
โอ้ยเจ้าแมงวันมันพูดเยอะจริงๆเลยเว้ย
โอ้ยเจ้าแมงสาบมันบ่นเลยนักหนา
หือแกว่าใคร
อ้าวแล้วแกว่าใคร
ฉันซื้อคู่ใหม่มาแกซื้อตามฉันเหรอ
อะไรแกดิซื้อตามฉัน
ของฉันสวยกว่า
ของฉันจ้า
โอ้ยแกมีสิทธิ์อะไรมาทำแบบนี้
อ้าวแล้วแกอ่ะ
สองคนทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องยุ่ง
ไม่ต้องยุ่ง
อย่าลืมนะวันนี้เราต้องกินของสีชมพูถ้าไม่กินโดนปรับ
รู้แล้ว
รู้แล้ว
ผมไปนะ
โอ้ อ้วนตัดสินทีดิ
ของใครสวยกว่า
ว่าไง
ไม่ต้องยุ่ง
อ้าวมันย้อนคืน
มันย้อนคืน
อ้าวแกยกขึ้นมาฉันก็ยกเหมือนกัน
ฉันจะเปิดหาอะไรดูนะส่วนแกลไปซื้อของสีชมพูมาไม่งั้นเดี๋ยวพวกเราโดนปรับ
อืมฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าแกจะใช้
โอ้ยแกลนี่แสนรู้นะ
เฮ้ยฉันไม่ใช่สุด็อก
อืมฉันหมายถึงแมวน้ำ
ถ้าเปรียบฉันเนี่ยเป็นปลาโลมาก็ว่าไปอย่าง
เออเป็นปลาโลมาก็ได้ ต้องเข้าแล้วนะคะค่าสโนอ่ะ
อะไร
โฆษณาแถมแกลอะมาเกือบดีแล้วแต่ไม่สุดทางอ่ะ
อะไรไม่สุดทางก็ไปซื้อมาแล้วนี่ไง
แล้วน้ำร้อนล่ะ
โอ้ว่ะ
ไปเอาใส่ชามและเทน้ำร้อนใส่นะไปเร็วๆ
ฮะ
ไปดิเร็วๆไวๆไป
เออก็ได้โธ่ใช้อยู่นั่นแหละโอ้
พวกคุณมีของสีชมพูหรือยังฮะ
นี่ไง
เดี๋ยวโดนปรับนะ
แล้วคุณน่ะถืออะไรมาข้าวไข่ดาว
ไม่ได้มองในมือผมเหรอ ไม่ได้มองในมือผมนะเหรอ
โอ้โหเล็บดำนะเนี่ย
ไม่ได้หมายถึงเล็บนี่นี่นี่ปลากระป๋องโบโบเนี่ย
โปโป้อะไรอ่ะปุ้มปุ้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วแกจะยืนหน้าซื่อบื้อทำไมอ่ะเดี๋ยวก็โดนปรับจนได้หรอก
ขอโทษทีที่ฉันยืนหน้าซื่อบื้อ เอ้านี่ก็ยืนขวางทางจังเลยเนี่ย
ทะเลจ้ากินปลากระป๋องโปโป้
ปุ้มปุ้ยแล้วจะเล่นอีกนานไหม
กี้แกะให้หน่อย
เขาเรียกว่าเปิด
นั่นแหละผมเป็นคนตั้งกติกากินคนแรกเลย
เฮ้ยทำไมไม่รอเพื่อนอ่ะ
ไม่รอไม่รอความสำเร็จไม่เคยรอใคร
โถคำพูดเยอะจะอ้วนเทพิษณุโลกอะนะ
อะไร
เทเลย
เออ โอ้โหชิ้นใหญ่
โอ้โหแล้วก็มากินยั่วคนอื่นแบบนั้นน่ะ
ก็หาอะไรที่มันกินง่ายๆสิ กินแล้วนะ ดูนะดูกินปลากระป๋องแบบนี้
ดูมันกินยั่ว
อ้วนกินปลาป๋องอ้วนกินปลาป๋อง
คือมันจะเอาเพลงคาวบอยแต่งกับทุกอย่างค่ะ
รู้เหรอ
รู้ดิ
อืมนี่นะไข่ดาวยั่วๆอ่ะ
ไม่ดูแลหิวโอ้ยต้องนั่งหันหลังให้มัน
พี่ดูนี่
ไม่ดู
เตงเตงเราต้องเตรียมของกินสีชมพูนะไม่งั้นจะโดนปรับ
ก็นี่ไงเตรียมแล้วปุกกี้เปิดประตูให้หน่อยร้อน ทำไมไม่รีบเปิดประตูอ่ะฉันร้อน
โอ้ยอยากเร็วก็เปิดประตูเองดิ
เจ้าอ้วนอ่ะ
นี่ไงนั่งกินจะหมดจานแล้ว
เฮ้ยหมดจานเหรอ
ดูที่น่ะมันนั่งกินหมดจานแล้ว
กี้ก็พูดเกินไป
เอาก็มันหมดจริงๆอ่ะ
อืมขอบใจนะที่เอามาเสริมให้
ไล่ของผม เจ้าตัวเนี้ยมันกินไม่รอใครหรอกนิสัยของมันน่ะ
มันเป็นนิสัยของผู้นำ
กินเรียบร้อยซะด้วย
อืมมีให้สดน้ำหน่อย
เฮ้ยผมรอเส้นเนื้อ
คุณไม่เตรียมของสีชมพูโดนปรับนะ
นี่ไงตาบอดหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวปุกกี้อ่ะ
เฮ้ยอะไรเจ้าโลไปทำอยู่
พวกคุณทำถูกนะเดี๋ยวผมมาตรวจใหม่ เหลี่ยมเก็บไปด้วย
เอา
เดี๋ยวผมมาตรวจ
เจ้านี่กินไม่รู้จะกลับ
ไม่รู้จะเก็บ
เอาก็ก่อนกลับมันไม่ยอมเก็บไง
โอ้ยพูดอะไรให้มันงงเนี่ยปุกกี้นั่งงงแล้วเนี่ย
อะไรนะ
เดี๋ยวเราอะรอปรับปุกกี้นะ
อะไรฉันมีนะแต่เจ้าโลไปทำอยู่
มันเจ้มจนนะกี้เป็นพยานนะผมเนี่ยผมกินแล้ว
อืมเส้นมันสีเหลือง
โอ้ยถ้วยสีชมพูพอละ อืม
ก็บอกแล้วให้กินจืดๆ
อะไรผมก็กินเผ็ดนะ
โอ้โหสั่นอย่างกับนกตกน้ำ
มันมาแล้วมันมาแล้วนี่ขนาดง่ายๆนะมันยังมาเลย
กี้ไม่ต้องพูดฉันแซวได้แค่คนเดียว
อ้าว
แกสดน้ำไปด้วยเลยสิ
คุณตาใคร
โจ๊กฉันจืดๆมีไม่กิน
คุณบอกใคร
ทำส่ง
ฉันนั่งเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวเจ้าโลก็มา
กินดิทำทรง
ครับคุณตาใคร
กี้ฉันมาแล้ว
อืมถือว่าเป็นสีชมพูด่านต่อไปเดี๋ยวผมมาตรวจพวกคุณนะ
เป็นไรอ่ะชายหนาวเหรอมันเผ็ดอะดิทำทรง
เฮ้ย
โอ้ใครตั้งกฎแบบนี้มาเล่นเนี่ยอู้
แฟนคุณไง
เอ้าก็ดีแล้วนี่เขาก็เป็นคนดี ฉันซดน้ำก่อนสิให้มันโล่งๆ ผมกินเส้นกันนะให้มันโล่งๆ
ซื้อมากินให้หมดด้วยเสียดายของ
คุณบอกกับใคร
ปากแจ๋วปากแจ๋ว
แกก็ไปบังคับมัน
พี่ไม่ต้องพูดศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
กินไปให้หมดนะกินไปให้หมด
ไอ้ยะ
ในฐานะที่ผมเป็นคนตั้งกฎและกติกาผมจะเลี้ยงไส้กรอกนมเพื่อนๆ แต่ตอนนี้ไม่รู้พวกมันหายไปไหนกัน
เดี๋ยวมาต่อเกมเล่นของผมก็แหละเฮ้ยเจ้าอ้วนมาตอนไหนอ่ะ
ฉันมีไส้กรอกนมให้กินนะแบ่งกันตรงนี้เลย
เจ้าตัวนี้ก็ติดร้องเพลงนะ
เริ่มต้นเบาๆคนละหนึ่งชิ้นไปก่อน
อืมสองไปเลย
จัดไปดิ วันนี้ผมลงทุนเองเลยนะ
เออเดเป็นคนคิดก็ต้องทำแบบนี้บ้างไม่ใช่ขี้งก
ชายไม่ต้องกินนะทุกคน
อืมขอโทษ
ทุกคนสองชิ้นจะหลิมชิ้นเดียว
ขอโทษ
ปากพาซวยเขาให้กินดีๆพูดมาก
ขอโทษครับ
สงสารนะไป
ฉันกินน้ำจิ้มอันนี้
ของฉันก็เหมือนกันกี้ฝากเทด้วยดิไรอ่ะ
ก่อนกินข้าวล้างมือด้วยนะ
ใส่กรอก
มันก็เหมือนกันเดี๋ยวไม่ต้องกิน อือเด้งเด้งฉ่ำๆ
ปากแบบนี้เดี๋ยวก็อดกินจนได้
นี่ไงกินเร็ว
ใครชอบกินแบบพี่อ้วนบ้างบอกกันได้นะครับ
ผมผม
เขาไม่ได้ถาม
อืม
เฮ้ยอ้วนไม่เอาแล้วนะอิ่มแล้วนะ
เพิ่งจะเริ่มต้นคลิปเอง
ฮะ
ต่อไปหาขนมมากินนะไม่งั้นโดนปรับ
ฮะ อะไรวะ
ทำให้แล้วนะครับ เอฟ ซี ของกินที่เป็นสีชมพู กินเสร็จแล้วเราต้องล้างมือด้วยสบู่สีชมพูนะทุกคน
ฮะ
จะหาอะไรนะมาทีละคนเอามือมา ไม่เปิดน้ำอ่ะ ล้างมือไม่เป็นเด็กคนนี้ เคไปได้
อ้าวแล้วสบู่อ่ะ
ไม่ต้องใช้
อ้าว
ผมเอาไม้ดูเฉยๆ
เพื่ออะไรอ่ะ
ไปไปไป มามา ไปไปไป ไป ไปไปไป ล้างมือต้องถูสบู่ด้วยนะทุกคน
แล้วถือมาทำเกลืออะไรอ่ะ
ถือมาให้ดู
เจ้าโหลแกเคยฉีดน้ำหอมไหมเนี่ยกลิ่นมันตุตุอ่ะ
ฉีดดิฉันน่ะใช้ทุกวัน
ใช้ยี่ห้ออะไร
ทิพรส
นั่นเป็นน้ำปลา
อ๋อเหรอสงสัยฉันใช้ผิดมาตลอดเลย
แกใช้ทุกวันมันก็เค็มดิ
คุณโลผมมีน้ำหอมให้
อุ๊ยขอบคุณค่ะเตงฉันมีน้ำหอมใช้แล้ว
น้ำหอมของยำโลสีชมพู โอนเงินพร้อมเพย์นะเก็บปลายทางก็ได้
อ้าว ก็ยังดีนึกว่าฟรี
ผมไปนะ
ฉันยินดีกับแกด้วยนะไม่ต้องใช้น้ำหอมทิพรสแล้วอะ
อ้าวไม่มีทิพรสไม่เป็นไรฉันใช้ตาปลาหมึกจ้ะ
โอ้โหแกก็พยายามเนาะ
นี่เดี๋ยวฉันแกะแล้วพ่นให้ดูเลย เดี๋ยวฉันเนี่ยจะพ่นใส่หน้าแก
เขาเรียกฉีดจ้ะ
ฉีดดีๆนะระวังฉีดโดนปุกกี้เดี๋ยวมันจะนอนกระเดวกระเดว
ฉันไม่ใช่แมงสาบ แกไม่อาบไปเลยอะ
เอ้าก็ได้นี่ฉันเปิดฝาขวดได้
เอ้ย
เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไม่ใช่น้ำมันเครื่อง
แกก็พ่นเยอะไปมันก็หอมอยู่
หน้าฉันหอมเหรอ
หน้าแกเหม็นน้ำหอมอะหอม
หืมบูบี้ บูบี้ฉันเถิดละบูบี้ ไป
อืมแล้วแกจะพ่นทำไมอะ
ก็ฉันน่ะอยากให้แกหอมเหมือนฉัน
อืม
หืมกลิ่นรสดีแกนี่ลืมเลยเนาะฉันไม่ได้ผงปรุงรส
โอ้โห พอแล้วเด็กหัดมีน้ำหอม
ฉันอยากให้ลี่หอมเหมือนฉัน หอมเหมือนฉันเถิดละหอมเหมือนฉันไง
โอ้ยแกเลิกฉีดเลยนะ
กลิ่นหอมเป็นอาทิตย์เลย
เดี๋ยวผมจะมาตรวจขนมพวกคุณนะ เอ้าหายไปไหนกันหมดเนี่ย ใครไม่เตรียมขนมมาผมจะหักเงินนี่ผมมีเซี่ยงไฮ้สีชมพู
โอ้เจ้าโลมันพ่นฉันสักหอมไปหมดเลย
ของฉันก็หอม
ดูมันเล่นฟินกินฟินด่าแล้วก็ยังเล่น
กิกกี้มีขนมเปล่า
แล้วในมือเนี่ยอะไร
เอามากินชิ้นหนึ่ง
โถเล่นของเขาเล่นจะมากินของเขาอีก
ผมเป็นผู้ตรวจการนะวันนี้นะ กี้มีเปล่า
นี่ไง
ถ้าใครไม่ให้ลองชิมไม่ผ่าน
มันเหลี่ยมแล้วแบบนี้
แกะแล้วมาป้อนพี่อ้วนหน่อย
โอ้โหทำตามกฎมันหน่อยปะ
ใครไม่ทำปรับห้าร้อย
จ้าจ้าวันหลังฉันจะตั้งเกมบ้างเจ้านี่ปรับซะแพงเลยเลยต้องทำตามเนี่ย กินค่ะพี่
อืม อืม
กินค่ะพี
อืม่อืม
เจ้านี่
ทำทรงจริงๆ
ผมปรับพันหนึ่งนะ
อากินค่ะพี่
อืมดีละคนเลย บางคนนั่งกดไม่ดีจริงๆไม่ใช่พูดถึงบางคนตั้งกดขนมเต็มปากแล้วเนี่ย
อะไรปวดตดเหรอ อ๋อกินค่ะพี่
อืมเคี้ยวก่อน
อืมเป็นไงอร่อยแซ่บ อืม
แกนี่ก็มั่นใจเนาะไม่กินเผ็ดแล้วยังจะซื้อมา
เฮ้ยคุณพูดกับใครชายกันกินเผ็ดด้วย
นี่แกได้กลิ่นน้ำหอมฉันเหรอ
เออดิ
คือแบบคนอย่างฉันอะนะก็ต้องซื้อขนมแบบ princess อ่ะ
ฮะคุณนี่นะพินเซสโอ้ผมนึกว่าหมูหยอง
บูบี้อ่ะ
อ่ะเชิญค่ะพี่
ผมด้วย
อ่ะใครเสร็จแล้วก็มาป้อนเจ้าอ้วนเลยนะ
ของเชอะนะก็เป็นขนมสีชมพู
ของผมเป็นมาล่าเสฉวน
นี่เตงกินเผ็ดได้เหรอ
เฮ้ยเพิ่งรู้เหรอกินมานานแล้ว
เหรอ ทุกคนมาป้อนเจ้าอ้วนเราจะได้ผ่านกฎ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยต้องต้องมาเร็วมามาเลยมาเร็ว
นี่เห็นป้าของแถมมาเขาให้กับเจ้าหญิง
แกอะเจ้ายุ่ง
ฮะแกเป็นอะไรกับฉันนักบูบี้เจ้าหญิงอะบูบี้ไป
กี้ก็ไปปูบทให้มัน
เจ้าหญิงอะ so sad very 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 sad
โอ้ยเจ้าหญิงอย่าพูดเยอะ กี้เอายางอะอุดปากมันดิ
ช่วยดูแลเจ้าหญิงหน่อย
โอเค
เตงก็เอาไปป้อนมันสิคะจะได้จบจบ
ต้องป้อนด้วยเหรอ
ต้องต้อง
ไม่ต้องแล้ว
ต้อง
กินไปจวนผมรอตุยแล้วผมไม่กินเผ็ด
แล้วคุณซื้อมาไหม
ซื้อมาแอค กิน คนอย่างแกต้องกินเข้าไปชอบตังเกมอะไรมาเล่นแบบนี้
โอ้ยโอ้ยไม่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 ได้กดเลย ด้วยวันด้วยตัวเอง โอ้ยนี่ก็หยันป้าไปละ ยังไงล่ะ อ้วนขอนี่ก่อนอ้วนขอนี่ไป
เฮ้ยเตงนี่เพลงเขา
เฮีย ถ้าอ้วนไปแล้วก็เป็นผมชนะ เอาซื้อมาก็กินเลยนะของอร่อยอร่อย พี่โตโดเขามาแล้วสตาร์ทเครื่องใหญ่เอาเรื่องนี่ครับสเต็ปโยกหลบปลาเส้น
หยุด
โอ้โหเขากระโดดเชือก เสร็จแล้วเขาก็เล่นกีตาร์ เขาตีกลองใหญ่เลย
โอ้เห็นบ่
มันไม่มีวันไหนที่แกจะไม่แกล้งฉันเนาะ
หลังจากที่ตีกลองเขาก็เป็นเจ้าพ่อปลาไหล เสร็จแล้วเขาก็นั่งสั่น
ถ้าใครว่าชายเผ็ดก็อย่าลืม
กดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ